วันนี้นะครับวันนี้เราก็ มาต่อกันด้วยแผนการตลาดนะครับแบบรวบลัดนะครับแผนการตลาดแบบรวบลัดของ INDEEM เนาะนะครับเมื่อวานเราวิดีโอกันก่อนเราพูดกันไปแล้ว นะครับวิดีโอกันก่อนเราพูดกันไปแล้วว่าแผน อะไรมันเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็มาดูแผนการตลาดว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับจะพูดแบบให้มันสั้นที่สุดนะครับ แล้วมันจะสร้างรายได้ได้ยังไงนะครับมันมีรายได้กี่ช่องทางนะครับสำหรับแผนการตลาด เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ แผนธุรกิจของ INDEEM นะครับแผนธุรกิจของ INDEEM นะครับ แผนการจ่ายค่าตอบแทนนะครับเมื่อจะเป็นสมาชิกของ INDEEM นะครับขั้นแรกนะครับขั้นต้นเลยนะครับ จะต้อง เริ่มจากตัวเองก่อนนะครับ ขั้นแรกคือสมัครเป็นสมาชิกนะครับสมัครเป็นสมาชิกของ INDEEM เอกสารที่จำเป็นต้องใช้ในการสมัครสมาชิกของ INDEEM นะครับมีใบสมัครสมาชิก1ใบนะครับดาวน์โหลดออกจากเว็บเนาะบัตรสำเนาบัตรประชาชนนะครับ1ใบนะครับ หรือว่าสำเนาพาสปอร์ตนะครับหรือว่ารูปถ่ายบัตรก็ได้รูปถ่ายพาสปอร์ตก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือสมุดบัญชีธนาคารที่ต้องใช้รับเงิน นะครับจากบริษัทนั่นเองนะครับเมื่อสมัครสมาชิกแล้วนะครับสิ่งที่จะได้รับคือนะครับประกันอุบัติเหตุนะครับ 100,000 บาทสมัครปุ๊บเป็นสมาชิกปั๊บนะครับได้รับประกัน อุบัติเหตุเลยแต่ว่าตอนที่จะสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยจะต้องเลือกไซส์ คุณสมบัติของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยอยากเป็นสมาชิกระดับไหนหรือว่าไซส์ไหนหลักๆเลยจะมี2ไซส์นะครับ S กับ L นะครับไซส์ S นะครับประมาณ นะครับ 2,000 XXX นะครับถ้าเป็นไซส์ L นะครับก็ 22,000 นะครับ XXX เหมือนกันนะครับเอกสารสมัครก็จะมีใบสมัครสมาชิก สำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็สำเนาสมุดบัญชีธนาคารเนาะนะครับสังเกตได้ว่านะครับจะไม่ต้องมีวุฒิการศึกษา นะครับเพราะว่าสำหรับ INDEEM นะครับไม่ว่าคนอาชีพอะไรนะครับจบอะไรมาวุฒิอะไรนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก INDEEM ได้เลยนะครับผลประโยชน์ที่จะได้รับนะครับ5ช่องทางหลักๆเลยนะครับ1นะครับผลประโยชน์ข้อที่1นะครับ เรียกว่ารายได้ใต้องค์กรนะครับ2นะครับ All Sales Sponsor ข้อที่3นะครับรายได้จากการบริโภคซื้อสินค้านะครับซื้อของแล้วได้เงินรายได้ข้อที่4นะครับเป็นทริปท่องเที่ยวรายได้ข้อที่5นะครับเป็นรายได้ สำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับสมาชิกนะครับโปรโมชั่นพิเศษนี้นะครับจะไม่ตายตัวมีออกมาเรื่อยๆนะครับปีนึงอาจจะมีครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งหรือ3ครั้งนะครับแล้วแต่แคมเปญของบริษัท มาดูทีละข้อกันข้อที่1นะครับ รายได้ใต้องค์กรรายได้ใต้องค์กรนี่เป็นยังไงนะครับเน้นย้ำก่อนนะว่าแผนการตลาดของเราเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายนะครับผ่านสคบเรียบร้อยนะครับได้รับการรับรองจากสคบเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าบริษัทเราจะผิดกฎหมายนะครับบริษัทของ INDEEM ถูกกฎหมาย คนที่สมัครเข้ามาเป็นไซส์ S จะสามารถสร้างรายได้ตั้งแต่ 400 บาทถึง 5,200 บาทต่อวันนะครับสำหรับสมาชิกนะครับท่านที่เป็นไซส์ L นะครับรายได้ตั้งแต่ 400 นะครับไปสิ้นสุดที่ 40,000 บาทต่อวัน คนที่เข้ามาเป็นไซส์ L นะครับไม่ต้อง up size เพิ่มมีไซส์เดียวคือใหญ่ที่สุดละสำหรับบริษัทของ INDEEM นี้นะครับแต่ว่าคนที่เข้ามาเป็นไซส์ S นะครับเมื่อทำงานไปนะครับรายได้ตันที่ 5,200 บาทต่อวันนะครับคนที่เป็นไซส์ S ที่รายได้ถึง 5,200 บาทแล้ว จะต้อง up size เป็นไซส์ L นะครับเมื่อ up size เป็นไซส์ L จะต้องทำยังไงนะครับก็เหมือนกับซื้อสินค้าไซส์ L ใหม่ทั้งเซตนะครับทั้งไซส์ S หรือไซส์ L นะครับทำงานเหมือนกันครับแนะนำสมาชิกนะครับคนที่อยากมีรายได้เสริม คนที่อยากปลดหนี้นะครับคนที่อยากมีอิสรภาพทางการเงินนะครับคนที่อยากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับแนะนำนะครับ2ท่านนะครับซ้าย 1 ขวา 1 ถ้าเกิดว่าสมาชิก 2 ท่านนะครับใต้องค์กรของเราเป็นไซส์ S เหมือนกันทั้ง 2 ท่าน ไซส์ S จะมีคะแนนนะครับ500 PV 500 PV นับเป็น1 cycle รายได้ของเราเท่ากับ 400 บาท หน้าที่เรานะครับ แนะนำ2ท่านนี้นะครับ ให้ 2 ท่านนี้เห็นเหมือนเรานะครับ คิดเหมือนเราและแนะนำได้เหมือนเรานะครับ แผนผังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เป็นตัวเรานะครับ แนะนำมา 2 ท่านตรงนี้นะครับ2ท่านคิดเหมือนเรานะครับทำได้เหมือนเราทำได้เหมือนเราคืออะไร แนะนำ2ท่านครับ นะครับ ตรงนี้แนะนำ2ท่านนะครับ ต่อมาอีก2ขาแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คนนี้นะครับ คนนี้แนะนำอีก2ท่านเหมือนกัน ต่อมาอีก2ขาแบบนี้นะครับ เราจะได้นะครับอีกนะครับ ข้างละนะครับ ข้างละ 400 บาท เช่นกันนะครับ ฝั่งนี้ 400 ฝั่งนี้400นะครับ ท่านนี้นะครับ มีรายได้ 400 บาทเหมือนเราขั้นต้นนะครับ แต่ตัวเรานะครับ จะได้ที่ 800 บาทนะครับ 800 ของชั้นล่างตรงนี้นะครับ แต่ว่าชั้นนี้ไปแล้ว 400 เนาะนะครับ ชั้นล่างลงไปอีก 800 นะครับ ถ้ามีทำแบบนี้นะครับ ถ้าคนนี้ทำเหมือนเรานะครับ แนะนำให้คนที่เขาแนะนำมาเข้าใจเหมือนเรานะครับ และ ทำเหมือนเรานะครับ ถ้าเป็นไซส์ S เหมือนกันอีกนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวเรานะครับที่อยู่เป็นผู้แนะนำด้านบนนะครับ โดยที่ไม่สนใจว่าเราจะเป็นผู้แนะนำเอง หรือ คนอื่นแนะนำมานะครับ ถ้าอยู่ใต้สายงานหรือว่าอยู่ใต้องค์กรของเรานะครับ นับเป็นรายได้ของเราทั้งหมดเลยนะครับ ชั้นต่อไปนะครับ จาก 800 ก็เป็น 1,600 นะครับ 1,600 ก็เป็น 3,200 นะครับ 3,200 ก็เป็น 6,400 ทำแบบนี้นะครับ แค่แนะนำสมาชิกแค่ 2 ท่านนะครับ แนะนำให้เขาคิดเหมือนเรานะครับ ให้เขาทำเหมือนเราแค่นั้นเอง ถ้าเราเป็นไซส์ L นะครับ แนะนำไซส์ L เข้ามา เราเป็น L นะครับ เราเป็น L อยู่ตรงนี้นะครับ แนะนำ L เข้ามา 2 คนเหมือนกันนะครับ แนะนำคนนี้ก็เป็น L คนนี้ก็เป็น L นะครับ ตรงนี้เราจะเกิดรายได้ 4,000 บาททันทีนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะมีรายได้ 4,000 บาททันที แล้วเรามีหน้าที่อะไร L นะครับทำให้ 2 คนนี้นะครับ คิดเห็นเหมือนเรานะครับ และแนะนำต่อได้เหมือนเรานะครับ เขาจะได้ เขาก็จะได้เหมือนเรานะครับเขาจะได้ 4,000 เหมือนกันนะครับแนะนำออกมาตรงนี้นะครับแต่เรานะครับจะได้ แนะนำทั้งสองข้างนะครับเราก็จะได้ 8,000 นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับรวมกันขึ้นมานะครับคล้ายๆไซส์ S เลยนะครับแต่ว่ารายได้จะเยอะกว่ากันมากนะครับประมาณ10เท่าเลยเนาะแต่ว่าที่ไซส์ L เนี่ยนะครับตันที่ 40,000 บาทต่อวันนะครับแปลว่าอะไรนะครับเมื่อหาลงไปเรื่อยๆลึกๆแล้วนะครับตรงนี้เป็น 4,000 นะครับลงไปเป็น 8,000 นะครับ 16,000 32,000 นะครับแล้วก็ 64,000 นะครับชั้นล่างนะครับชั้นที่เป็น 64,000 นี้นะครับถามว่าทำไมตัวเราไม่ได้ 64,000 ล่ะมันเอาเปรียบกันไปหรือเปล่า ทำไมจำกัดแค่ 40,000 นะครับบริษัทเราจดทะเบียนนะครับกับสควไว้ว่าเนี่ยไม่ว่าคุณจะ ทำได้เยอะเท่าไหร่หรือว่าใต้สายงานมีมากเท่าไหร่นะครับบริษัทเราจ่ายให้คุณแค่วันละ 40,000 เท่านั้นเพราะว่าเป็น limit ที่บริษัทสามารถจ่ายได้นะครับจะทำให้ บริษัทมีกำไรนะครับและก็สามารถยังคงอยู่ได้นะครับตราบต่อเมื่อคนทำธุรกิจมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทลักษณะนี้นะครับมี limit การจ่ายถูกต้องตามสคบนะครับย้ำเลยไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่นอนไม่ใช่แบบ money game นะครับของอินดีมนี่ไม่ใช่นะครับพวกเราทำงานกันเป็นทีมนะครับถ้าคุณเข้ามานะครับไม่มั่นใจในความสามารถหรือว่ายังไม่เข้าใจนะครับเหมือนผมตอนแรกที่เข้ามายังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันอะไรมันบริษัทอะไรนะครับเราก็ต้องขอเวลาศึกษาให้เข้าใจก่อนว่าเฮ้ยนี่มันบริษัทอะไรนะครับเมื่อเราเข้าใจดีแล้วนะครับมั่นใจดีแล้วว่าเฮ้ยมันได้นะมันได้จริงๆนะพอตัวเราได้มาแล้วนะครับเราก็มาแนะนำต่อนะครับว่า มันต้องทำแบบนี้นะครับมันต้องเป็นแบบนี้นะครับแนะนำต่อให้กับคนต่อไปนะครับได้รับทราบพร้อมกันสำหรับไซส์ S นะครับถามว่าเป็นไซส์ S แล้วแนะนำไซส์ L ได้ไหมตอบนะครับได้นะครับเป็นไซส์ S ก็แนะนำ L ได้เหมือนกันนะครับถ้าไซส์ S แนะนำ L ได้เท่าไหร่นะครับถ้าข้างบนตัวเราเป็น S นะครับแนะนำ L มาทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ S ก็รับ 4,000 บาทเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็น L ของเราเนาะนะครับเราแนะนำ L มา L แนะนำ L ต่อไปนะครับทั้งสองข้างนะครับตรงนี้นะครับรายได้จะเป็น 8,000 นะครับแต่ตัวเรานะครับจะไม่สามารถรับ 8,000 ได้รับได้แค่ 5,200 บาทเท่านั้นนะครับถ้าตัวเราเป็น S แต่ถ้าเป็น L ก็ทีเดียวเลยนะครับรับ limit ที่ 40,000 บาทนะครับไม่ต้องลงทุนเพิ่มอะไรนะครับมาดูข้อที่ 2 กันนะครับ รายได้ All Sales Sponsor All Sales Sponsor นี่เป็นยังไงก็ทำงานเหมือนเมื่อตะกี้แหละนะครับทำงานเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่าแนะนำคนนะครับถ้าเป็นไซส์ S จะมี All Sale ให้นะครับเดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งกำหนดเดือนหนึ่งนะครับถ้าทำคุณสมบัติสำเร็จตัวเราเป็นไซส์ S นะครับแนะนำนะครับซ้าย2คนขวา2คนนะครับในตัวเราเองโดยตัวเราเองแนะนำนะครับซ้าย2คนขวา2คนตรงนี้นะครับ1 2มาต่อตรงนี้นะครับสายเดียวสายลงมานะครับทั้งสองข้างเราจะได้โบนัส All Sale นะครับ 2% โบนัส all sale 2% สำหรับเดือนที่ทำได้นะครับ 2% ของอะไรล่ะ 2% ของการซื้อสินค้าครั้งแรกนะครับของทั้งบริษัทเลยนะสมมุติว่าครั้งแรกเดือนนี้บริษัทมีรายได้ซื้อสินค้า1 ล้านบาท1 ล้านบาทนั้นก็เอา 2% นะครับ แบ่งออกมาเลยนะครับและ เอามาหารเฉลี่ยกับไซส์ S ที่ทำคุณสมบัตินี้ได้ทุกๆคนนะครับก็จะได้ตรงนี้ไปเลยนะครับ 2% สำหรับการขายสินค้าครั้งแรกในเดือนนั้นๆนะครับแต่ถ้าเป็นไซส์ L ล่ะไซส์ L นะครับลงทุนครั้งเดียวทำงานเหมือนกันนะครับแต่ทำง่ายกว่ายังไงนะครับถ้าเราเป็นไซส์ L 1 คนนะครับตัวเราเป็นไซส์ L แล้วนะครับเราแนะนำแค่ซ้าย 1 ขวา1นะครับตรงนี้เป็นเรานะครับแนะนำซ้าย 1 ขวา 1นะครับตรงนี้เรารับโบนัสเหมือนกันนะครับแต่รับมากกว่าไซส์ S ทำงานน้อยกว่านะครับแต่ว่าได้รับมากกว่านะครับไซส์ L นะครับถ้าทำซ้าย 1 ขวา 1 จะรับที่ 5% ของยอดขายครั้งแรกนะครับก็คือการซื้อครั้งแรกนะครับเอามาเฉลี่ยให้กับไซส์ L ที่ทำคุณสมบัติได้เหมือนกันนะครับคุณสมบัตินี้นะครับถ้าสมัครเข้ามาแล้วนะครับเป็นไซส์ไหนแล้วนะครับสามารถทำได้ตลอดทุกๆเดือนนะครับตลอดอายุที่เป็นสมาชิกถึงจะไม่ทำเดือนนี้นะครับเดือนหน้าทำนะครับแนะนำไซส์1ขวา1ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ได้คุณสมบัตินี้นะครับสามารถทำได้ตลอดเลยนะครับอย่างที่บอกไซส์ L ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไซส์ L นะครับ ทำงานน้อยกว่านะครับได้มากกว่าไซส์ S ก็ทำงาน เยอะหน่อยนะครับได้เหมือนกันสำหรับคนที่พร้อมนะครับแนะนำไซส์ L ไปเลยนะครับรายได้ข้อที่3นะครับรายได้จากการบริโภคสินค้าจากการซื้อซ้ำเราบริโภคสินค้าก็คือ อินดีมเข้ามาเนี่ยเราต้องเลือกแพ็กเกจใช่ไหมครับเป็น S หรือ L นะครับแบบนี้เรียกว่าซื้อสินค้าครั้งแรก ซื้อสินค้าครั้งแรกได้อะไร เราได้สินค้ามาใช้นะครับและเมื่อเราแนะนำเราก็ได้รายได้เพิ่มเติมเนาะนะครับต่อจากนั้นนะครับสินค้าบริษัทต้องการขายสินค้านะครับเราต้องเอาสินค้าไปขายไหมไม่ต้องทดลองนะครับไม่ต้องเร่ขายนะครับแค่เรานะครับซื้อสินค้าใช้เองนะครับนี่คือการซื้อซ้ำของตัวเราเองนะครับเมื่อเราซื้อสินค้าซ้ำนะครับเราจะมีรายได้ นะครับจากคนที่เราแนะนำมาใต้องค์กรเช่นเดียวกันอย่างที่ผมบอกไปขั้นต้นนะครับทำงานอย่างเดียวนะครับสามารถมีรายได้ได้หลายทางเลยแค่ทำนะครับทำแค่อย่างเดียวนะครับมีแผนรายได้ให้หลายช่องทางนะครับสำหรับบริโภคซื้อสินค้าซ้ำนะครับ เราซื้อนะครับประมาณนะครับ 1,000 กว่าบาทต่อเดือนนะครับแต่ถ้าถามว่า 1,000 กว่าบาทต่อเดือนนี่เยอะไหมนะครับบอกเลยนะครับไม่เยอะนะครับถ้าเทียบกับรายรับที่เข้ามาถ้าเกิดว่าคนหนึ่ง นะครับใต้องค์กรเรามี1คนนะครับซื้อสินค้าซ้ำนะครับจะนับเป็นคนละ20 บาทรายได้ขึ้นมาถึงเรานะครับ20 บาทแต่ถ้าภายใต้องค์กรเรามี 1,000 คนเฮ้ย 1,000 คนนี่มันจะเยอะไปหรือเปล่านะครับเราไม่ได้หา 1,000 คนเองนะครับ เรามีทีมงานนะครับสมาชิกใต้สายงานเราก็มีนะครับสมาชิกข้างบนสายงานเราก็มีนะครับเขาก็ยังทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบอกกับทีมงานว่าให้สื่อสารกันให้เข้าใจนะครับในข้อนี้นะครับถามว่าไม่ซื้อซ้ำได้ไหมตอบว่าได้ครับไม่ซื้อซ้ำแล้วจะมีรายได้ไหม นะครับตอบไม่มีนะครับแต่ถ้าไม่ซื้อซ้ำแต่ว่าทำคุณสมบัตินะครับทำซ้าย1ขวา1นะครับอันนี้นะครับการซื้อซ้ำเป็นข้อกำหนดนะครับว่าถ้าเมื่อไรคุณมีรายได้จากอินดีมคุณก็ต้องซื้อซ้ำด้วยนะครับเพราะว่าบริษัทอินดีมเปิดมาต้องการขายสินค้านะครับแต่ว่าไม่ได้ให้สมาชิกเอาไปขายที่อื่นนะครับแค่ให้สมาชิกนะครับ บริโภคสินค้าซ้ำเท่านั้นเองเนาะนะครับเท่านี้เองนะครับ ถ้ามีรายได้นะครับไม่ยากเลยนะครับ 1,000 คนนะครับถ้าคนละ20นะครับอันนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้อง2ข้างเท่ากันนะครับมีข้างเดียวนะครับข้างเดียวเลยนะครับอีกข้างนึงไม่ได้ทำงานนะครับทำข้างเดียวเลยมี 1,000 คนเลยนะครับ เต็มแผงนะครับ 1,000 คนนะครับเราจะได้ 20,000 บาทนะครับสำหรับรายได้ในข้อนี้นะครับต่อเดือนนะ เยอะไหมครับ 20,000 บาท 1,000 คน ถามว่าเข้ามา1เดือนเนี่ยจะครบ 1,000 คนเลยไหมนะครับตอบเลยนะครับผมกล้าตอบฟันธงตรงนี้เลยไม่ได้นะครับแต่ทำไมผมถึงกล้าพูดว่ามันจะมี 1,000 คนได้เพราะว่า อินดีมเราเพิ่งเปิดบริษัทมาได้2ปีกว่าๆนะครับสมาชิกตอนนี้ยังไม่ถึง 100,000 คน ถือว่าเป็นโอกาสดีของพวกเรานะครับที่จะเข้ามาก่อนเพราะอะไร เมื่อบริษัทเปิดใหม่นะครับและเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนว่าไม่ปิดหนีนะครับสร้างความน่าเชื่อถือให้คนไทยเราได้แน่นอนนะครับปลดหนี้ให้ได้สร้างรายได้ passive ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทตรงนี้จะอยู่อีกยาวนานแน่นอนนะครับถ้าบริษัทมีกำไรไม่มีบริษัทไหนที่มีกำไรแล้วปิดหนีสมาชิกครับ แน่นอนนะครับเขาก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับพวกเรานะครับที่เข้ามาก่อนเราก็เป็นโอกาสดีนะครับได้แนะนำนะครับผู้คนที่สนใจเข้ามานะครับเป็นสมาชิกเพิ่มเติมนะครับแบบนี้นะครับถ้ามี 1,000 คนใน1ข้างนะครับ 20,000 ถ้ามี2ข้างนะครับเรามี2ข้างเนาะเราหาได้แค่2ข้างนะครับไปเพิ่มขาที่3ขาที่4ไม่ได้นะ เราจะมีได้แค่2ข้างเท่านั้นนะครับถ้า1ข้างนี้นะครับมี 1,000 ครับ เลขกลมๆไว้เลย 20,000 บาทนะฝั่งนี้มีอีก1ข้างนะครับเลขกลมๆไว้เลยนะครับ อีก 20,000 เหมือนกันนะครับ 40,000 บาทต่อเดือนพอใช้ไหมครับเท่านี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับแค่รายได้เฉพาะซื้อซ้ำเรามีซื้อซ้ำเราได้ตรงนี้ 40,000 เราซื้อซ้ำแค่1,000 กว่าบาท ถามว่าคุ้มไหม นะครับบอกเลยนะครับสุดคุ้มนะครับ 40,000 กับซื้อซ้ำแค่1,000 กว่าบาทนะครับแต่ยังมีมากกว่านั้นนะครับ ถ้าเรามีสมาชิกเพิ่มมากกว่านั้นและเราซื้อซ้ำ นะครับ ประมาณ 5,000 กว่าบาท นะครับจะได้รายได้ต่อคนแล้วกันเนาะนะครับตรงนี้นะครับมี 1,000 คนสมาชิกเราซื้อ 5,000 เหมือนเราหมดเลยนะครับประมาณ 1,000 คนนะครับเราซื้อ 5,000 สมาชิกซื้อ 5,000 นะครับเราจะได้คนละ100 บาท นะครับมีสมาชิก 1,000 คนนะครับตรงนี้มีสมาชิก 1,000 คน คูณ 100 เข้าไปครับ ข้างละ 100,000 นะครับข้างละ 100,000 นะครับถามว่าสมาชิก 1,000 คนจะซื้อได้ไหม 5,000 บาทแน่นอนครับถ้าเขา มีรายได้เหมือนเราทุกคนนะครับ ถามว่ามันจะเวอร์ไปไหมตอบว่าไม่ครับเพราะอย่างที่บอกไปนะครับเป็นบริษัทที่เพิ่งเปิดมาสามารถขยายสาขาได้อีกเยอะนะครับก็รับรายได้ได้เลย20ชั้นลึกนะครับ20ชั้นนี่เราทำ20ชั้นนี่ มันจะเต็มสมมุติว่าคนนี้ไม่ทำเอ้ยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าคนไหนที่ไม่ทำนะครับบริษัทเราจะ roll up ขึ้นมาทันทีคนไหนที่ไม่ทำนะครับข้ามไปนับคนที่ทำนะครับให้ครบ20ชั้นก็คือนับคนที่สร้างคุณสมบัติ20ชั้นนะครับยังไงก็ได้รายได้ในข้อนี้นะครับ ทำกี่ครั้งล่ะทำครั้งเดียวนะครับก็คือแนะนำสมาชิกให้ได้2ท่านแล้วก็ทำให้2ท่านนี้คิดเหมือนเราเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ช่องทางที่3เท่านั้นนะ ช่องทางที่4นะครับทริปท่องเที่ยวนะครับทริปท่องเที่ยวไปเที่ยวเอาอะไรไปล่ะ นะครับอินดีมให้ท่องเที่ยวท่องเที่ยวยังไงนะครับเอาคะแนนอะเวลาเราทำ cycle ใช่ไหมเวลาเรามีรอบ cycle ไม่ว่าจะเป็นเราทำเองหรือว่าใต้สายงานเราทำขึ้นมานะครับเมื่อเราได้เงินนะครับ400 บาทของเราเท่ากับ1 cycle นะครับ400 บาทที่เราได้รับเนี่ยเท่ากับ1 cycle เขาจะมีทิปนะครับเช่นว่า1ทิปคะแนนทิปครั้งนี้นะครับจะใช้คะแนน cycle ประมาณ200คะแนน นะครับ ถามว่าเราทำงานกี่ครั้งครับ เราทำงานแค่ครั้งเดียวนะเนี่ยแนะนำให้สองคนนี้นะครับแนะนำ2ท่านนี้แล้วทำให้2ท่านนี้ต่อไปแนะนำ ได้2ท่านเหมือนกันนะครับเขาทำไปเรื่อยๆนะครับเราทำ1ครั้ง2ท่านทำไปเรื่อยๆ2ท่านต่อไปทำไปอีก คะแนนขึ้นมาที่เรานะครับ400 บาทเป็น1คะแนนถ้าใช้200คะแนนนะครับเราก็มีคะแนนนั้นไปนะครับเวลาไปเที่ยวกับอินดีมนะครับอินดีมบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรไปนะครับยกเว้นเอาเงินไปช้อปปิ้งนะครับค่าอาหารค่าโรงแรมค่า เดินทางนะครับไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องอะไรเลยนะครับเดี๋ยวอินดีมจัดการให้ทุกอย่างยกเว้นช้อปปิ้งอย่างเดียวนะครับข้อที่5นะครับโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้มีรายได้อื่นๆอีกนะครับก็จะมีรายได้ all sale เลขท้ายนะครับถ้า3ตัวท้ายของสมาชิกของเรานะครับตรงกับรางวัลที่1นะครับของทุกๆงวด สมมุติว่าหวยออก111แล้วสมัครรหัสสมาชิกของเราลงท้ายด้วย111นะครับตรงนี้นะครับจะได้โบนัสนะครับ all sale 5% วงเล็บไว้นิดนึงนะครับงวดละ 2.5% นะครับวันที่1ก็ 2.5% วันที่16อีก 2.5% ครับถามว่าข้อนี้เราต้องทำอะไรเพิ่มไหมไม่ต้องครับแค่สมัครสมาชิกและก็ถ้ามันเลขเราไปตรงกับหวยรางวัลที่1นะครับรับไปเลยนะอันนี้ง่ายๆเลยนะครับ all sale ซื้อซ้ำนะครับเมื่อเราซื้อสินค้าซ้ำทุกๆเดือนนะครับบริษัทจะมีการสุ่มจับรางวัลนะครับรหัสของสมาชิกที่โชคดีนะครับซื้อซ้ำนะครับได้ 3% นะครับแบ่งบีอีก 3% นะต่อไปนะครับเป็นตำแหน่งเกียรติยศนะครับสำหรับท่านที่ได้ตำแหน่งเกียรติยศตั้งแต่ ระดับ millionaire ขึ้นไป millionaire ก็คือมนุษย์เงินล้านนะครับรวมรายได้จากอินดีมไม่ว่าช่องทางไหนก็ตามรวมกันทั้งหมดนะครับได้1ล้านบาท และนะครับคนที่แนะนำตรง เราแนะนำ2ท่านนี้ทำให้2ท่านนี้นะครับเป็น manager ก็คือมนุษย์เงินแสนนะครับทำให้2ท่านนี้มีรายได้ 100,000 บาทโดยที่เราเป็นคนแนะนำโดยตรงนะครับเราจะมีเงินเดือนนะครับ 3% นะครับ all sale 3% นะทางบริษัทนะครับ ให้กับตำแหน่ง millionaire แบบเรานะครับหารเฉลี่ยนะครับรายได้ข้อนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับนอกจากรายได้ที่ทำกันมาครับมานะบากบั่นทำกันมาเมื่อถึงจุดที่เป็น millionaire หรือว่ามนุษย์เงินล้านนะครับสร้าง manager 2คนมี manager 2คนนะครับรับเงินเดือนตลอดเลยนะครับโดยที่ เราต้อง ทำคุณสมบัตินะครับถามว่าต้องทำอะไรเพิ่มไหมตอบเลยก็ไม่ต้องทำแล้วนะครับทำอะไรล่ะหน้าที่ของเรานะครับช่วยเหลือทีมนะครับให้ทีมทำงานกันต่อไปเรื่อยๆนะครับเท่านั้นเองเมื่อเราเป็นมนุษย์เงินล้านนะครับตรงนี้นะครับแค่เริ่มต้นนะครับถ้าเป็นตำแหน่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ Managing Director นะครับก็จะมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเงินส่วนแบ่งนะครับจากบริษัทก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเป้าหมายแรกของพวกเรานะครับเป็น Millionaire นะครับก็คือมนุษย์เงินล้านนั่นเองเนาะโปรโมชั่นของบริษัทนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นข้อที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่จะทำตำแหน่ง Star เนาะทำตำแหน่ง Star ทำยังไงนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จำกัดเฉพาะเป็นไซส์ L เท่านั้นนะครับถ้าเข้ามาเป็นไซส์ L เนี่ย เราจะมีโอกาสหรือว่ามีสิทธิ์ทำตำแหน่ง Star ตำแหน่ง Star ทำยังไงนะครับเมื่อเข้ามาเป็นไซส์ L นะครับทำรายได้ให้ถึง 8,000 บาทในเดือนแรก นะครับก็คือ31วันแรกเนี่ยเราต้องทำรายได้ของเราให้ได้ 8,000 บาทนะครับไม่ว่าช่องทางไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นแนะนำเองหรือว่าคนด้านบนแนะนำมาหรือว่าเราแนะนำคนต่อไปไปแนะนำต่อนะครับ 8,000 บาทนะครับตำแหน่ง Star ตรงนี้ ได้รับอะไรบ้างนะครับตำแหน่ง Star เนี่ยนะครับได้รับยอดขาย 1% นะครับแบ่ง ถ้าบริษัทขายได้10ล้าน 10 ล้านทั่วโลกนะครับเป็นยอดขายทั่วโลกเลยนะครับ ยอดขายได้10ล้านนะครับ 1% นะครับออกมานะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ เอามาหารให้กับคนที่ได้ตำแหน่ง Star เนี่ยสมมุติ Star มี100คนในบริษัทนะครับเอามาหารนะครับถามว่าทำงานกี่ครั้งนะครับก็ตอบนะครับทำงานครั้งเดียวเหมือนกันนะตั้งแต่เบื้องต้นนะครับตรงนี้นะครับตำแหน่ง Star มีรายได้ 1% ทุกๆไตรมาสไตรมาสก็คือ3เดือนครับบริษัทจะหารให้ 1% ของไตรมาสนั้นนะครับเอามาหารเฉลี่ยให้กับตำแหน่ง Star นะครับอันที่2นะครับได้รับสิทธิ์สร้างคอร์สนะครับใน Skill Up Demi Skill Up Demi คืออะไรนะครับเป็นเว็บไซต์ของ INDEEM อีกเว็บไซต์หนึ่งหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่สมาชิกสามารถ เข้าไปใช้เว็บไซต์นี้เป็นตัวสร้างรายได้เพิ่มเติมได้อีกนะครับ อันที่3นะครับ นับคะแนนท่องเที่ยวแบบ Exclusive Club ก็คือเวลานับคะแนนท่องเที่ยวเขาก็จะมีแบ่งเป็นลำดับขั้นนะครับ ขั้นนี้ใช้คะแนนเท่านี้ขั้นนี้ใช้คะแนนเท่านี้ขั้นนี้ใช้คะแนนเท่านี้นะครับคนที่เป็น Star จะได้รับสิทธิ์นะครับนับคะแนนท่องเที่ยวแบบ Exclusive เลยเนาะนะครับอันต่อไปนะครับอีกอันหนึ่ง ได้รับสิทธิพิเศษในการซื้องานแคมป์หรือว่างานประชุมงานสัมมนานะครับในราคาพิเศษเนาะนะครับ นอกจากแผนรายได้ตรงนี้แล้วนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ INDEEM ยังมีเว็บไซต์อีกนะครับเว็บอีกเว็บหนึ่งนะครับชื่อเว็บพันล้านนะครับเว็บพันล้านเว็บพันล้านนี่เป็นเว็บอะไรนะครับเป็นเว็บที่เรา เข้าไปใช้งาน และก็เมื่อกดเข้าไปนะครับจะมีลิงก์ให้ไปใช้งานซื้อสินค้าออนไลน์จากเว็บต่างๆที่เรารู้จักนะครับเช่นเว็บ Shopee ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ Shopee Lazada นะครับเข้าไปในเซ็นทรัลออนไลน์พวกนี้เว็บต่างๆนานาที่เราซื้อของประจำวันเนาะครับแล้วเราก็ได้ตรงนี้อีกนะครับในเว็บพันล้านนะครับก็จะได้รายได้เพิ่มตรงนี้อีกมีรายได้ตรงนี้อีกนะครับในเว็บพันล้านถ้าเราเอาลิงก์ของเราให้เพื่อนกดครับเพื่อนเราก็จะได้เพิ่มเติมอีกนะครับ และก็ตรงนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะครับก็ยังมีเว็บถูกดีนะครับเว็บถูกดีอีกเว็บหนึ่งนะครับเว็บถูกดีนี้สำคัญเหมือนกันนะครับผมเป็น สมาชิกคนหนึ่งที่ อยากสนับสนุนเว็บนี้นะครับเพราะว่าเว็บนี้นะครับจะนำสินค้าของชาวบ้านนะครับของ OTOP แล้วก็ของเราก็ตามนะถ้าเราจดทะเบียนเป็นผู้ค้าหรือว่าเปิดร้านนะครับ นำสินค้าของเราเข้าไปขายในเว็บนี้ได้นะครับเว็บถูกดีเมื่อสมาชิกซื้อนะครับสมาชิกของ INDEEM เนี่ยก็จะเข้าไปเลือกซื้อนะครับถ้าสมาชิกซื้อสมาชิกก็จะได้แต้มเพิ่มนะครับเอาสามารถเอามาทำรายได้เพิ่มได้อีกนะครับเว็บถูกดีนะครับ จะมีด้วยกันประมาณ4เว็บนะเว็บ INDEEM นะครับเว็บพันล้านนะครับเว็บถูกดีและสุดท้ายก็อย่างที่บอกไปตะกี้นะครับเว็บ Skill Up Demi นะครับสามารถสร้างคอร์สถ้าเรามีความสามารถนะครับในการสร้างคอร์สต่างๆแล้วก็เอาคอร์สของเราเนี่ยเข้าไปขายในนั้นได้เนาะนะครับสำหรับเว็บ Skill Up Demi นะครับรายได้ INDEEM รวมๆแล้วนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับแผนรายได้ ถ้าใครสนใจนะครับ ที่จะ สอบถามรายละเอียดเนาะแล้วก็อยากจะร่วมงานกันนะครับหรือว่าอยากจะวิวัฒน์ตัวเองไปด้วยกันครับ ก็ทักเข้ามานะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเล่าไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับมันจะต้องวิวัฒน์ตัวเองแล้วนะครับแล้วก็ต้องก้าวให้ทันโลก INDEEM ของเราเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มนะครับ เติบโตมีแผนที่จะเติบโตนะครับประมาณอันดับที่2ของธุรกิจอื่นๆนะครับก็ยังไง ก็ทักเข้ามาได้นะครับหรือว่าทักหาคนที่ส่งคลิปนี้ให้นะครับอาจจะคน มีท่านอื่นๆนะครับส่งคลิปนี้ให้นะครับก็สามารถทักไปสอบถามคนนั้นได้เลยนะครับสอบถามท่านนั้นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ